ถ่ายอิหยังเนี่ย สวัสดีค่ะ นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งวิวถ้าผู้ใดเคยเห็นแล้วก็ถือเป็นธรรมดา อ่ะเบิ่งหน้าผู้จัดเนาะ ค่ะ <laughs> เออพาพี่น้องชมวิวทิวทัศน์ค่ะ ไปไกลทั้งคุณก็บ่ได้เสียงเพลงพ่อใหญ่แฮง ย้านเข้าใจ ตลาดแป๊บแป๊บเดียวค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ตลาดนัดไทยลาวบ้านท่าคันตะเคียนเด้อ คราวเดียวสิไปถึงฝันนำเพิ่นอยู่บ่แบบนี้ เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นคือเป็นแบบนี้ โอ้ย ตอนมันโตนห่านแบบบ่ลาข้อยเลยมื้อเช้านี้ บ่เสถียรก็บ่เสถียรคัก เก็บของ เด้อจ้ะ ฮอดละบ่ ฮ้อมละบ่ว่าซั้นฮ้อมอิหยังน้อ ฮ้อมบ่แม่นน้ำมูลเดะ น้ำโขงไหลหลั่ง สองฟากฝั่ง สองฟาก พี่น้อง <laughs> เบิ่งบรรยากาศค่ะให้ลูกสาวเพิ่นขายของ เจ้าของก็นั่งกินลมชมวิว นี่น่ะวิวบ้านบ้านเราผู้ใดเคยเห็นก็ถือว่าเป็นธรรมดาเนาะ ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นก็ถือว่างามล่ะ ก็ข้ามแล้ว เลิกแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้อง มาล่ะแม่ อยู่ไสล่ะพี่น้อง มาแม่พี่น้อง เวลาข้อยยังหลาย แหน่ สิได้ถ่ายอิหยังเนี่ย มื้อเช้านี่ไลฟ์มื้อเช้านี่ เน็ตมันไม่เสถียรก็บอกมันบอกอิหยังก่อนอยู่ดีดีก็หายไปพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นตัดคะแนนให้เฮ็ดจั่งใดนี่ เพิ่นตัดคะแนนแล้วก็แล้วโอ้ย เพื่อสิหาได้อีก จ้าแล้วก็คะแนนก็ได้กำลังได้ห้าพันกว่า stream ค่ะห้าพันกว่ายังหลายอีกอยู่ ตลาดค่ะ
โอ้ยตาเด็กไม่รู้
เบิ่งให้เบิ่งตลาด
ตาแต่ผู้เบาดังเด้ ดังมาคุยกันด้วยเนาะดังเดินไปเลย
มาวิวมาวิว มาใหม่มาใหม่ มาวิวมาวิว พาดูพาดูวิว ขอจบไลฟ์สดไปเพียงเท่านี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจที่กดไลค์กดแชร์สวัสดีหลายๆไปนะ <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้า นั่นพี่น้องขามไปขามเมื่อพี่น้องขามว่าลิขสิทธิ์เพิ่นหั่นนะ จ้าก็จะอยู่ไปอยู่ไกลไกลหมู่บ่ได้ยินได้อยู่ไกลๆดาวก็มาเด้อ อยาก ได้อยู่บ่ปฏิเสธที่ดาวนี่ พิชิตแสงใบขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ยายบรรทงดาวมุด ขอไลฟ์สดเพียงเท่านี้เด้อจ้า ตลาดค่ะ
โอ้ยตาเด็กไม่รู้
เบิ่งให้เบิ่งตลาด
ตาแต่ผู้เบาดังเด้ ดังมาคุยกันด้วยเนาะดังเดินไปเลย รู้จักกันที่ไหนก็เกิดแก่สัก จักกันดูบ่
นี่มันได้สี่พันกว่าห้าพันกว่า ยังหลายอยู่ค่ะ มันจะเหลืออีกเท่าใดล่ะเหลืออยู่หา หาหมื่นคนมากับเรา คุณไม่ได้มาเองแต่คุณก็เห็นเหมือนกับเราเห็น อ่าสัมผัสเหมือนกับเราสัมผัสคุณก็สัมผัสได้เพิ่นก่อนจากบาทได้น้อยได้หลายก็คือเราได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ไปบ่ยอมเด้อไป
มาผู้สาวหน่อยว่าจีนักพญายหัวหลานมา
มาเด้อ มาเบิ่งวิว
หน่อยเคยไปงานตัว
มาวิวมาวิวมาวิว
เอาเสื้อเครื่องมาละผู้หัดยังอีเก็บน้องแอบเฮ้ยมันคือน้องแอบเนาะ
ทีนี้กระโดดไป อันรถจ้า
แอบปะ
เมื่อเช้านี้
น้องแอบมาแห้งเลยตอน
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาละแม่ นิสัยละพี่น้องมาแม่พี่น้อง เวลาข่อยยังหลายทีนี้กระโดดไป
เครื่องมาละผู้หัดยังอีเก็บน้องแอบเฮ้ยมันคือน้องแอบเนาะ
อันรถจ้า
แอบปะ
เมื่อเช้านี้
น้องแอบมาแห้งเลยตอน
จ้าแม่น <laughs> อยู่นั่งไลฟ์สดอยู่ผู้เดียวติล่ะ อยู่บ่ไกล เบิ่งวิวนำยายบ่ สวัสดีค่ะ มาทักทายกันเด้อจ้าพี่น้องก็สิพาเจ้า สิเก็บของแล้วจ้ะ
ร้อยบาทเอาให้ตัวเด็กได้อยู่
ถ้าแดดเนี่ยก็สงสัยยันเป็นเมื่อไผเมื่อมันอยู่จ้ะมันแดดร้อน <laughs> เออ สวัสดีค่ะพี่น้องนี่ มื้อเช้านี่มันไปแบบบ่ได้ละบ่ได้บอกเฮาไปแบบเฮาบ่ได้ทันได้ตั้งค่าบ่ทันอิหยังอยู่ มันสิให้ข้อยอยู่บ่มื้อเช้านี้ ไปไสล่ะ คอมเมนต์มาในติล่ะ
คุณได้หลายเด้อ
คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยจ้า มามามา ติล่ะมื้อเช้านี้ สวัสดีเด้อสวัสดีจ้าเด้อพี่น้องสวัสดีหลายๆ ตลาดค่ะ
โอ้ยตาเด็กให้ลูก
เบิ่งให้เบิ่งตลาด
ผู้เบาดังเด้ ดังมาคุยกันด้วยเนาะดังเดินไปเลย
เออ
บ้านนี่ ก็บ่ได้กินหมดมื้ออยู่โรงพัก
เออ
ลูกเต้าบอกไปสุดโลกก็บ่ได้กิน
หลายอยู่ดีเดียวนี่ ล่าเวลายายล่าเวลาบ่ทันได้ฮอดนำหมู่อยู่
หาเครื่องมาละกูหาเครื่องอีแอมน้องแอมโอ้ยมันคือน้องแอมเนาะ
ทีนี้ก็หลุดไป มันหลุดจ้ะ
แอมมา
มื้อเช้านี่
น้องแอมมาแห้งเลยตอนนี้
หน่อยหรือหลายปานใด <laughs> นั่นล่ะ คะแนนค่ะ อยู่ประมาณนั้นล่ะจ้ะคะแนนก็ได้ ก็ได้สิมาเลาะ เลาะกินลมชมวิวนำข่อยนี่ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ผู้สอนกันเป็นลันเป็นลันหนึ่งสองสามผู้สอน กันเป็นลันเป็นลันงามดีดีพี่น้องเนี่ย เบิ่งกัน ไปไกลเพิ่นก็บ่ได้เสียงเพลงเพิ่นแฮง แต่เจ้าได้อยู่บักไกล <laughs> อาจสิย่างไปหาน้องสูก็บ่ สองฟากฝั่งบ้านท่าคันทะเกียนไทยลาว วันพฤหัสก็จะมีนัดกันอยู่ตรงนี้ อ่า พาพี่น้องเพิ่นเบิ่งกันแม่น้ำโขงค่ะ เบิ่งเบิ่งบรรยากาศแม่น้ำตลาดนัดไทยลาวข้ามไปแล้วเรือ เรือละเรือยาวหนึ่งเรือลำเรือยาวอีกหนึ่งลำหนึ่งลำข้ามแล้วจ้า จิกแจงไว้ว่าดีจ้า
แถวแกขายดียาวเอาไปสุดร้อยบาทหาเครื่องสายยันเบ้ากูละ
เส้นกับกล่องมามา เนี่ยเส้นกับกล่องกับเขานำ จิกแจงไว้ว่าดิจ้า
เฒ่าแก่มันขายดีย่ามาไปสวยๆบาทหาเครื่องสายันเบ้า
เส้นกับกล่องมามา เมียเส้นกับกล่องกับเขานำ เหมือนคุณนะ ไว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 ไปละค่ะ น้องขามแล้วตลาดนั้นเดียวกันก็ ตาเด็กสมบูรณ์นะนะ ภูเขาสองหน่วยนั่นจะขึ้นมาแบบนั้นเลยจ้ะงามแฮง อันนี้ก็ผู้เป็น เนียน ห้อมอยู่บ่จ้ะว่า <laughs> สิว่าห้อมอยู่บ่จ้ะ นี่เนี่ยมานั่งกินลมชมวิวนี่ละเดียวนี่ทำคะแนนบ่ สิได้ขึ้นฟันนำเพิ่นบ่หรือแนวใด อ่า ก็คันว่าห้อมก็คือห้อมว่าบ่ห้อมก็คือบ่ห้อมล่ะค่ะตอน นี้กับวิวตัวนี้ก็